สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรามาอยู่กันนอกสถานที่นะครับ วันนี้เราจะ เดินทางไปที่เมเจอร์รัชโยธินเพื่อไปดูสไลม์รอบพิเศษรอบสื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ โดยคุณฟุกเป็นคนชวนมานะครับ ก็ขอบคุณคุณฟุกด้วยที่ชวนมาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ไปดูรอบสื่อ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูครับ ฮาริบูรุ โอ เคนะครับทุกคนวันตอนนี้เราก็ถึงเมเจอร์รัชโยธินเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆเย่แนะนำตัวหน่อยครับสองคน
ผมเค้กครับจาก
ครับ
คิจิเบียวฮะ
ครับ ฟุกจากฟีดพอร์ตและเป็นแฟนกันเมะฮะ
อ่า
โอ้คุณปุ๊กเป็นคนเชิญผมมานะครับ ต้องขอบคุณคุณปุ๊กด้วยนะครับ ที่พามาวันนี้แล้วก็ขอบคุณ JAM ด้วยนะครับ ที่มอบโอกาสอันดีให้พวกเรามาดูนะครับ ขอบคุณมาก
เพราะ JAM ไม่ได้ทำให้เรามาเจอกัน
ใช่นะครับ ก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วทุกคนเย่ตั๋วอ๋อเก็บกันไปหมดแล้ว <laughs> โอเคตั๋วได้ตั๋วกันมาแล้วนะครับ ก็รอรอบเที่ยง เดี๋ยวมาเจอกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนท้ายนะครับ ทุกคนไว้เจอกัน
เจอกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เอิร์ธนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บสวัสดีครัับ
บ พี่เอิร์ธได้รับบทพากย์ในเรื่องนี้เป็นตัวละครตัวอะไรอะครับ
เป็นฮีโร่ครับผม
พี่อิโร่พี่เอิร์ธฝากตัวละครพี่อิโร่ของพี่เอิร์ธหน่อยได้ไหมครับ
ก็ครับเป็นตัวละครที่เจ็บคอครับผม ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับ สนุกครับสนุกสนุก
ครับผม
ครับผม
ครับชอบมากเลยครับคือส่วนตัวชอบพี่เอิร์ธมาก
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่เอิร์ธที่ให้สัมภาษณ์มากเลยครับมือสั่นมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่กับนักพากย์อีกท่านหนึ่งนะครับ พี่ไบร์ทครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ใน The Movie Slime วันนี้พี่ไบร์ทได้รับบทพากย์เป็นตัวละครตัวอะไร
เป็นตัวละครก๊อปตะนะครับ
ก๊อปตะ
ครับผม
พี่ไบร์ทอยากให้ฝากบทตัวเอง แล้วก็อยากให้ฝากสไลม์ The Movie หน่อยครับ
ครับผมก็ยังไงฝากน้องก๊อปตะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสไลม์ไปซะแล้วภาคสายสัมพันธ์สีชาดนะครับ 15 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณพี่ไบร์ท
ขอบคุณนะครับ
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับการดูรอบสื่อครั้งแรกนะครับกับ Slime The Movie นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมารีวิวสั้นๆ เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ว่ารอบสื่อครั้งแรกของผมเนี่ยเรารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ไปรอบสื่อในครั้งแรกนะครับ ได้เจอพวกพี่ๆนักพากย์ได้เจอคนดังหลายๆคน แล้วก็วิ่งเข้าไปขอถ่ายรูปนะครับ ถ้าสมมุติว่าจังหวะไม่ดีอะไรก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวหนังเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมาก แฟนๆสไลม์บอกเลยว่าต้องชอบ ผมบอกเลยว่าเราคาดหวังไว้ระดับหนึ่งแบบระดับแบบคาดหวังไว้100แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาเราได้มาเป็นล้านเลยแบบวู้มันดีมาก โดยเฉพาะซีนแอคชั่นตอนท้ายๆผมแนะนำนะครับว่าดีมาก ตัวละครที่เอามาแบบเป็นตัวละครลับแล้วลับอีกเนี่ยก็บอกเลยว่า สุดยอดคุณจะต้องไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟนสไลม์ต้องไปดูให้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยกับ Slime The Movie นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่รอดูเรื่องนี้นะครับ สามารถไปดูรอบปกติได้นะครับ แล้วก็รอบปกติเนี่ยก็จะเปิดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ก็อย่าลืมไปดูสไลม์ใน The Movie กันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันครับกับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ The Movie สายสัมพันธ์สีชาด แล้วเจอกันครับ